เพื่อนๆครับตอนนี้ผมอยู่ที่ BTS ชิดลมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้าน hang out สนุกๆเจ๋งๆดีๆนะครับ ตามผมมาเลย ครับตอนนี้เราก็ไปอยู่ที่หน้าร้าน Brewave Gaysorn Amarin ชั้น 4 แล้วนะครับ ซึ่งร้านนี้เป็นร้านที่รวมทุกความต้องการของสายปาร์ตี้หรือคนที่ชอบ hang out ยามค่ำคืนไว้ทั้งหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันดีกว่าว่าด้านในมีอะไรบ้าง ตามมาเลยครับ อย่างแรกเลยร้านเราเดินทางสะดวกมากๆ อยู่ใกล้กับ BTS ชิดลม เดินแค่ 5 นาทีจากสถานีก็มาถึงร้านได้เลย ส่วนใครที่เดินทางด้วยรถยนต์ เราก็มีอาคารจอดรถไว้รองรับเพียงพอ ร้านเรานะครับเปิดตั้งแต่ 11 โมงนะครับ มีโปรเมนู lunch set คอยบริการลูกค้าด้วยครับ ส่วนกลางคืนนะครับเรามีโปรเยอะมาก อยากให้เข้ามาดูนะครับว่ามีโปรอะไรมั่ง ส่วนสายถ่ายรูปไม่ต้องกลัวตกเทรนด์เลยนะครับ มีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะมากนะครับ การันตีด้วยรีวิวของลูกค้าถึง 1,300 รีวิว และคะแนน 4.8 ดาวใน Google Maps นอกจากร้านจะสวยแล้ว อาหารของเราก็ยังอร่อยทุกเมนู สำหรับคนที่ชอบดื่มนะครับ มีเบียร์คราฟต์มากมายหลายรสชาติ รับรองถูกใจทุกคนแน่นอน คนที่ชอบฟังเพลงนะครับ เราก็มีดนตรีสดให้ฟังทุกค่ำคืนเลยครับ พนักงานร้านเรานะครับ น่ารักทุกคนเลยครับ รับรองได้ความประทับใจกลับไปแน่นอนครับผม คนที่ชื่นชอบฟุตบอลนะครับ เราก็มีจอทีวีครอบคลุมทุกโซน โดยเฉพาะโซนด้านหลังของเรามีจอใหญ่ยักษ์ไซส์100 นิ้ว ไว้คอยบริการ รับรองว่าสะใจแน่นอน ยินดีต้อนรับแฟนบอลทุกทีมนะครับ ส่วนเจ้าของร้านเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูล ใครเป็นแฟนแมนยูผมมาดีครับ และทั้งหมดนี้รอคุณอยู่ที่ Brewave Gaysorn Amarin ชั้น 4
แล้วพบกันนะคะ